ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงได้มีเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าประเทศอื่นๆ ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ละลำมีมูลค่ามหาศาลตกลำละประมาณ 10,000 ล้านเหรียญขึ้นไป เทียบเป็นเงินบาทก็ตกลำละประมาณแสนล้านบาทขึ้นไป ซึ่งเป็นมูลค่าที่แพงมหาศาลเป็นอย่างมาก และประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้มีแค่ลำเดียว ทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาถึงได้กล้าทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวนหลายลำ สำหรับ EP นี้ ทางช่อง Bright Channel จะมาหาคำตอบให้กับผู้ชมกันครับ ทำไมประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าประเทศอื่น เหตุผลนี้เนื่องจากมาจากปัจจัยหลายประการได้แก่ 1. ความเป็นมหาอำนาจทางทหารและเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกสหรัฐ เป็นประเทศที่มีงบประมาณทางทหารสูงที่สุดในโลก ทำให้สามารถลงทุนในกองทัพเรือขนาดใหญ่ได้ เพราะเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและมีขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถสร้างและดูแลเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวนมากได้ ซึ่งต่างจากกลุ่มประเทศนาโตหรือประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศอื่น ที่มีขนาดเศรษฐกิจที่เล็กกว่าประเทศสหรัฐอเมริกา จึงไม่สามารถที่จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินได้จำนวนหลายลำ 2. ยุทธศาสตร์ทางทหารและการปกป้องผลประโยชน์สหรัฐ มีผลประโยชน์ทางทหารและเศรษฐกิจทั่วโลก ทำให้ต้องมีกองกำลังที่สามารถแสดงแสนยานุภาพได้ทุกที่ มีฐานทัพเรือและพันธมิตรในหลายภูมิภาค เช่น ยุโรป เอเชีย และตะวันออกกลาง ทำให้ต้องมีเรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อรองรับภารกิจทั่วโลก 3. โครงสร้างกองทัพเรือที่เน้นกำลังรบทางทะเล กองทัพเรือสหรัฐ US Navy เป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก และเน้นการใช้เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นศูนย์กลางของกองกำลังรบ สหรัฐเป็นประเทศเดียวที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินระดับซูเปอร์แคเรียร์หลายลำ ซึ่งมีขนาดใหญ่และสามารถปฏิบัติภารกิจได้เป็นเวลานาน 4. ความสามารถทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือสหรัฐ มีอุตสาหกรรมการต่อเรือที่ล้ำหน้า และมีเทคโนโลยีที่สามารถสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินที่ซับซ้อนและทันสมัยได้ เช่น เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Gerald R. Ford ที่เป็นรุ่นใหม่สุด และใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าทุกประเทศ ใดๆบนโลกใบนี้ก็ว่าได้ 5. ขีดความสามารถในการปฏิบัติการระดับโลก สหรัฐ มีกองเรือที่ 7 ประจำการในมหาสมุทรแปซิฟิก และกองเรือที่ 5 ในตะวันออกกลาง ซึ่งต้องใช้เรือบรรทุกเครื่องบินในการสนับสนุน เรือบรรทุกเครื่องบินช่วยให้สหรัฐ สามารถตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบิน ข้อมูลปี 2024 ของแต่ละประเทศกัน สหรัฐอเมริกา มีจำนวน 11 ลำ Supercarrier จำนวน 9 ลำ เรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกที่รองรับเครื่องบิน F-35B ประเทศจีน มีจำนวน 3 ลำ กำลังพัฒนาเพิ่ม ประเทศรัสเซียมีจำนวน1ลำ ประเทศอังกฤษมีจำนวน2ลำ ประเทศฝรั่งเศสมีจำนวน1ลำ ประเทศอินเดียมีจำนวน2ลำ ประเทศอิตาลีมีจำนวน2ลำ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกามีเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าประเทศอื่น เพราะสหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ทางทหารระดับโลก และมีศักยภาพทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ที่สามารถรองรับการพัฒนาและดูแลเรือเหล่านี้ได้ และนี่คือเหตุผลที่ประเทศสหรัฐอเมริกามีเรือบรรทุกเครื่องบินมากกว่าประเทศอื่นนั่นเอง